บอยรถบ้านสวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับรถตระกูลที่น่าใช้ตระกูลหนึ่งที่เป็นรถตลาดน่าสนใจนะครับวันนี้ก็จะมาแนะนำเจ้าคันนี้เลยนะครับเป็น Honda Jass เครื่องยนต์ 1.5 ตัว V ปี 2012 คันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาดูกันว่ารถเจ้า Jass คันนี้จะมีความสวยงามแล้วราคาน่าจับต้องเพียงใดนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับก็อันดับแรกนะครับโฉมเนี้ยก็จะเป็นโฉมก่อนที่จะปรับเป็น Minor Change นะครับก็จะรูปลักษณ์กระจังหน้าเนี่ยจะเป็นคล้ายๆรังผึ้งนะจะเป็นรังผึ้งแล้วก็รุ่นนี้นะครับตัว body ของตัวรถเนี่ยผมบอกก่อนเลยว่าตัว body รถเนี่ยเป็นเดิมๆทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของโครงสร้างตัวรถกระโปรงนะครับตัวเครื่องยนต์เดี๋ยวผมขออนุญาตโชว์ในส่วนของร้านบอยรถบ้านเราบอกอยู่แล้วว่าเราเนี่ยจะคัดรถที่เป็นรถบ้านแท้แล้วก็ตัวรถเนี่ยไม่มีในส่วนของชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำอันดับแรกนะครับดูรถทุกครั้งเราจะแนะนำให้ดูในส่วนของน็อตฝากระโปรงทุกๆคันนะครับว่าตัวน็อตเนี่ยต้องไม่มีการไขใดๆเลยนะครับแล้วตัวแก้มของตัวรถนี่สังเกตได้นะครับก็ยังไม่มีการไข แต่ว่ารถคันนี้ดูเดิมๆเลยแล้วก็ตัวนี้เครื่องยนต์นะครับสะอาดไม่มีรอยแกะใดๆทั้งสิ้นตัวเครื่องไม่เยิ้มนะครับกันชนหน้ายังเป็นเดิมๆทั้งหมดนะโอเคเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนต่างๆของตัวรถกันอีกนะครับว่า มีอะไรที่น่าสนใจแล้วน่าใช้เพียงไรนะครับก็ในส่วนของกระจังหน้าไปแล้วนะครับมาดูรถคันนี้จะใส่สเกิร์ตรอบคันไม่ว่าจะเป็นสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตข้างนะครับสังเกตเลยนี่สเกิร์ตข้างนะครับเป็นสีขาวตัดสีดำแล้วก็สเกิร์ตหลังมีสปอยเลอร์หลังมาพร้อมเลยสวยงามนะครับน่าใช้เลยนะใครที่สนใจรถสไตล์วัยรุ่นราคาไม่สูงผมบอกเลยว่ารุ่นนี้นะเป็นรุ่นแบบเขาเรียกว่าเป็นรถแฮชแบ็กแล้วกันเป็นแบบ5ประตูนะครับแล้วก็เป็นตระกูลของ Honda เพราะว่า Honda เนี่ยจะเป็นรถตลาดรถหลักๆเลยนะโอเคเดี๋ยวผมไปดูในรถกันว่าความสวยงามของเจ้าตัวรถ Honda คันนี้สวยงามเพียงใดแล้วน่าใช้ไหมนะครับอ่ะโอเคนะครับในส่วนแรกนะครับผมแนะนำตั้งแต่ด้านข้างของตัวรถนะครับนี่เลยขอบประตูรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นแบบกระจกไฟฟ้าตัวสวิตช์นะครับมีสวิตช์ ปรับ central lock ตัวล็อกกระจกนะครับแล้วก็ปรับกระจกขึ้นลงแบบไฟฟ้าสามารถล็อกกระจกได้นะครับตัวแผงข้างประตูนะครับตัวนี้จะเป็นหนังนะตัดด้วยด้ายสีแดงให้ความสวยงามของ Honda Jass เลยนะครับตัวเบาะเช่นกันนะครับเบาะเนี่ยเป็นเบาะหนังนะครับสีดำเบาะหนังสีดำนะครับยังค่อนข้างใหม่อยู่เจ้าของเดิมเนี่ยใช้ยังไม่โทรมมากแล้วก็ตัวรุ่นนี้นะครับเขาจะมีถาดกันรอยนะครับที่พื้นสังเกตได้เลยนะครับเป็นเขาเรียกว่าพรมแบบ3มิติผมเรียกว่า3มิติแล้วกันนะครับเป็นสีแดงดำตัดสวยงามเลยนะครับแล้วก็พวงมาลัยนะครับในส่วนของคอนโซลรถรุ่นนี้นะครับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบ multi นะมีถุงลมนิรภัยนะครับในส่วนของตัวนะครับพวงมาลัยแล้วก็คอนโซลหน้าของผู้โดยสารนะครับไล่ลงมาเลยนะครับในส่วนนี้ก็จะเป็นตัวแอร์นะครับไล่ ลงมาเป็นตัวแอร์ตัวนี้จะเป็นสวิตช์ควบคุมในส่วนของพัดลมนะครับพัดลมของตัวรถแล้วก็ไล่ลงมาในส่วนของความเย็นของตัวรถแล้วก็ตัวส่วนนี้ก็คือในการโหมดฟังก์ชันในการเลือกที่ว่าจะให้ลมเป่าในส่วนของใดๆของตัวรถบ้างไม่ว่าจะเป็นในส่วนของหน้าที่พื้นหรือตัวไล่ฝ้าของตัวรถนะครับทั้งกระจกหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับสามารถไล่ได้พร้อมๆกันเลยนะครับต่อมานะครับตรงกลางนะครับสังเกตได้ว่ารุ่นนี้นะครับจะมีสีที่ตัดแตกต่างจากรุ่นเดิมๆนะครับในช่วงโฉมแรกๆนะครับนี่ก็จะเป็นในส่วนของนะครับไฟฉุกเฉินแล้วก็รุ่นนี้นะครับรองรับ CD MP3 นี่นะครับแล้วก็รองรับในส่วนของ FM AM นะครับสวิตช์ของตัวเครื่องเล่นเนี่ยจะอยู่ตรงกลางทั้งหมดนะครับแล้วก็ไล่ลงมาในส่วนของการปรับว่าเราจะใช้ลมนะครับของตัวรถเนี่ยระบายอยู่ในรถหรือว่าจะใช้ลมจากทางด้านหน้าก็สามารถสับสวิตช์ตรงนี้ได้นะครับโซนไล่ลงมาเลยก็จะเป็นในส่วนของไฟ 12 โวลต์แล้วก็มีช่องเสียบ USB ให้ 1 จุดนะครับก็ไว้สำหรับตัวชาร์จแบตมือถือก็ได้นะครับหรือจะใช้ในส่วนของเครื่องเล่นที่ไป connect กับตัวเครื่องเล่นก็ได้นะครับโอเคนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับเจ้าของเดิมเนี่ยจะใช้ค่อนข้างถนอมแล้วก็นี่เลยนะครับมาพร้อมกับตัวคู่มือของตัวรถนะครับนี่เข้าศูนย์ตลอดนะครับมี book service ให้นะครับมี book service ให้พร้อม นะนี่เป็นตัวการันตีเลยว่ารถคันนี้เป็นรถบ้านแท้ๆแล้วก็เจ้าของเดิมเนี่ยเข้าศูนย์ดูแลดีนะครับโอเคเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของตัวด้านท้ายกันนะครับของตัวผู้โดยสารแถวที่2แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูด้านท้ายรถว่าจะในห้องเก็บสัมภาระเนี่ยจะกว้างขวางน่าใช้เพียงใดแล้วก็รุ่นนี้นะครับนี่เลยนะครับเจ้าของเดิมใช้เป็นกุญแจรีโมทมาให้นะครับเป็นกุญแจแบบ immobilizer แล้วนะครับแล้วก็มีสวิตช์ปิดเปิดล็อกของตัวรถได้นะครับโอเคเดี๋ยวผมพามาดูในส่วนของตัวด้านท้ายของตัวรถว่ามันจะมีความกว้างขวางสมกับที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นรถแบบแฮชแบ็กหรือรถแบบ5ประตูอย่างไรนะครับ ตัวเบาะด้านหลังนะครับสังเกตได้นะครับสะอาดสะอ้านน่าใช้งานแล้วก็ดูแลการดูแลรักษาของเจ้าของเดิมนะครับดูแลรักษาดีนะครับยังสะอาดแล้วก็ในส่วนของสังเกตนะครับบนฝ้าเพดานของตัวรถเนี่ยยังสะอาดอยู่นะครับก็ถ้าก่อนออกจริงๆเราก็จะมีการดูแลรักษาฟอกให้อีกหนึ่งรอบแหละนะครับเพื่อความสวยงามแล้วก็ตัวแผงข้างประตูก็จะมีช่องเก็บขวดให้อีกนะครับด้านละ1จุดแปลว่าเวลานะครับจริงๆของผู้โดยสารทางด้านหน้าและผู้ขับขี่เนี่ยจะมีที่วางขวดให้เนี่ย2จุดตรงคอนโซลกลางนะครับแล้วก็พอเรามาด้านหลังเนี่ยเราก็ยังสามารถนะครับวางขวดน้ำที่เป็นของผู้โดยสารได้อีก1จุดนะครับตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับตัวแผงข้างประตูนะครับให้ความสวยงามเหมือนตัวคอนโซลของด้านคนขับเลยก็คือเป็นตัวหนังแล้วก็ตัดด้วยดิ้นด้ายสีแดงนะครับโอเคนะครับแล้วเดี๋ยวผมพาไปดูทางด้านหลังว่าอย่างที่เราบอกว่าตัวแฮชแบ็กหรือรุ่น5ประตูเนี่ยเฮ้ยแล้วเวลามันขนของหรือสัมภาระเนี่ยมันจะให้ความกว้างขวางได้อย่างไรนะครับไปเดี๋ยวเปิดดูกันโอเคนะครับเดี๋ยวก่อนมาเปิดผมบอกเลยว่ารุ่นนี้เจ้าของเดิมเนี่ยจะติดตัวเซ็นเซอร์นะครับด้านหลังนะครับสำหรับถอยหลังมาให้อีก4จุดก็ตรงนี้นะครับ2จุดแล้วก็ด้านล่างอีก2จุดนะครับสังเกตได้เลยก็แก้มซ้ายแก้มขวาแล้วก็ด้านล่าง2จุดเวลา ติดเซ็นเซอร์ตัวนี้เวลาเราถอยหลังแล้วก็มีสิ่งกีดขวางเนี่ยมันก็จะมีสัญญาณแจ้งเตือนนะครับว่าเวลาเราวิสัยทัศน์ไม่ดีมีแจ้งเตือนให้เราไม่ต้องไปเกิดอุบัติเหตุทางด้านหลังนะโอ้นี่เลยนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับจะมีไฟเบรกดวงที่3อยู่ตรงช่องของตัวกระจกด้านนี้นะครับสังเกตได้เวลาเราเบรกแล้วก็ตัวกระจกเนี่ยเป็นตัวแผงไล่ฝ้ามาแล้วตัวฟิล์มนะครับฟิล์มของตัวรถก็ติดไฮคูมาสังเกตได้เลยนะครับตัวฟิล์มยังติดมาค่อนข้างใหม่น่าใช้งานเลยตัวแผงด้านหลังนะครับต้องบอกเลยว่า ผมลงไปนั่งได้นะครับก็ให้การวางสัมภาระหรือของได้ค่อนข้างเยอะใครที่มีของเอ้ยแต่มามันเยอะกว่าที่ผมนั่งทำไงอะตัวเบาะนะครับยังสามารถปรับระดับและพับลงไปได้อีกนะได้ทั้ง2จุดของตัวรถ นี่นะครับแปลว่าใครที่ใส่ของสัมภาระเราสามารถเพิ่มปริมาณในการใส่ของเข้าไปได้อย่างกว้างขวางเลยทีเดียวโอ้โห อ่ะผมบอกว่าหลายคนเอ้ยพี่ รีวิวมาเยอะละแนะนำมาเยอะละผมอยากรู้ราคาแล้วก็เรทผ่อนของรถตัว Honda Jass คันนี้มันน่าสนใจเพียงใดนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะมาบอกเลยว่าราคาขายของร้านบอยรถบ้านเนี่ยตั้งขายอยู่เท่าไหร่โอเคนะครับหลายคนคงอยากรู้ว่าเอ๊ะแล้วรถเจ้า Honda Jass ตัวเนี้ยร้านบอยรถบ้านตั้งขายอยู่เท่าไหร่นะครับผมบอกเลยว่าปกติจริงๆเราตั้งขายอยู่ 369,000 บาทแต่แน่นอนนะครับร้านบอยรถบ้านทั้งทีเราบอกแล้วในช่วงสภาวะนะครับของโควิดตอนนี้อยู่เนี่ยถึงแม้มันจะทุเลาลงแต่เราก็ลดราคาให้ลูกค้าอีกนะครับขายเพียง 359,000 บาทเท่านั้นฟังไม่ผิดครับ 359,000 บาทกับ Honda Jass เครื่องยนต์ 1.5 ตัว V นะครับปี 2012 คันนี้แล้วก็บอกเลยว่าคันนี้จริงๆจะผ่อนเริ่มต้นแค่เพียงเดือนละ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับใครสนใจอยากได้เจ้า Honda Jass ตัวนี้ไปครอบครองสามารถติดต่อนะครับสอบถามได้ที่เบอร์ 098-249-6545 หรือเบอร์พี่มอดนั่นเองหรือจะทักมาในเพจของร้านบอยรถบ้านก็ได้นะครับเรามีถึง4เพจเลยไม่ว่าจะเป็นบอยรถบ้านสาขาสำนักงานใหญ่บอยรถบ้านสาขาเพชรบุรีบอยรถบ้านสาขาชะอำบอยรถบ้านสาขาหัวหินแล้วก็น้องใหม่นะครับบอยรถบ้านสาขาราชบุรีนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของบอยรถบ้านที่จะรีวิวรถสวยๆหรือมีรถใหม่ๆเข้ามานะครับจะได้นำเสนอให้กับลูกค้าเพื่อไม่พลาดโอกาสดีๆของรถที่ท่านต้องการนะครับวันนี้ผมขอแนะนำแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็ครั้งต่อไปจะแนะนำรุ่นไหนก็ไปติดตามชมกันได้เลยนะครับสวัสดีครับ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ในทุกๆช่องทางของบอยรถบ้านด้วยนะคะ